เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมสิทำคลิปสั้นๆครับ ผมสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับไอ้ที่ถอดเปลี่ยนชุดสตาร์ทนะครับ อันนี้ที่จริงผมเฮ็ดไปคลิปหนึงแล้วเนาะแต่ว่าคลิปนี้สิให้มันกระทัดรัดจักหน่อยครับ อันนี้พอดีว่ามีคนส่งมานะครับ เป็น FC ผมนะครับ เพิ่นส่งมาจากจังหวัดเลยนะครับผม คุณชาเดชครับผม คุณชาเดชมีเกาะครับ <laughs> มีเกาะคือสิเกาะหลายเนาะ แล้วเบิ่งครับมันส่งอย่างมาพี่น้องแกะออกมาครับอันนี้ผมแกะแล้วครับ แกะเบิ่งแล้ว นี่ครับมันส่งไอ้ชุดสตาร์ทของนิวเวสพี่น้อง ชุดสตาร์ทของนิวเวส488พัดครับพอดีว่าสายตัวนี้มันหลุดนี่ครับ คือว่าเพิ่นสอบบ่เป็นเนาะครับก็บ่ว่ากันคนเฮาก็คันเฮ็ดบ่เป็นก็คือบ่เป็นเนาะพี่น้อง
Okay.
เป็นหยังผมถึงต้องเฮ็ดคลิปแบบนี้ซ้ำลงอีกครับที่จริงผมเฮ็ดลงแล้วล่ะคลิปอันวิธีการสอบนี่นะเพราะว่ามันสิได้ฮู้นะครับอันนี้มันสิอีกแบบนึงครับ อีกรูปแบบนึงเดี๋ยวผมจะถอดเบิ่งครับว่ามันเป็นอหย่างครับ
Okay.
ผมจะใช้ไขควงครับ เสียบมันหลุดออกมาแสดงว่าสปริงด้านล่างนะครับ ชุดสปริงอาจจะหลุดหรือว่าก็อาจจะหักหรือจังไดนะครับต้องถอดเบิ่งเดี๋ยวก็รู้ครับ เดี๋ยวก็รู้ เฮ้ครับถอดออกมา โอ้เดือยตัวนี้ก็พังครับ เดือยตัวนี้หมดสภาพแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้ให้น้ำก็แล้วกันเนาะครับ ก็ดึงมาเลยครับอ๋อก็ดึงง่ายเถอะอุ้ยอ่ะ <laughs> สปริงก็บ่มีว่าด้านล่างไหมปกติมันจะมีสปริงสองสั้นเด้พี่น้อง อันนี้คือสั้นบนที่อยู่นี่ครับนี่สปริงสั้นบนครับ สปริงสั้นล่างสิมีอีกสั้นหนึ่งเจ้าคือบ่ส่งสปริงมานะผมสิม้วนใส่ให้ม้วนใส่ขึ้นให้หรือว่าสปริงมันหักบ่อ่ะก็สั้นก็จะเปลี่ยนใหม่เนาะเดี๋ยวผมเอาสปริงอันใหม่มาใส่ให้ครับ ผมมีอะไรผมมีเพียบเลยนี่เนาะนี่ครับคือชุดสปริงด้านล่างครับ แล้วก็ตัวนี้ผมก็สิเปลี่ยนให้ใหม่กันครับไม่แกะกล่องเลยครับเดี๋ยวใส่สปริงก่อนอันนี้ค่อยใส่ที่หลังครับเป็นสปริงก่อนนะครับเดี๋ยวหากรรไกรก่อนนี่ครับ อันนี้ก็เป็นสปริงของ New Wave นะครับ นี่ครับก็จะมีแผ่นรองด้านหลังอันอย่างดีเลยรองพื้นก็ใส่เข้าไปเลยครับผมบ่ยากใส่เข้าไปเลย ใส่ยังไงที <laughs> ใส่ถึงทางนี่แหละครับใส่ถึงทางใส่บุถึงทางบ่ได้เด้ <laughs> อันนี้ครับเขาก็เอาคว่ำลงไปสี่เลยครับบ่แม่นใส่ไล่นี่เนี่ยใส่ไล่นี่บ่ถือเด้ครับต้องคว่ำลงแบบนี้
Okay.
นี่ครับสังเกตมันที่มีเดือยเห็นบ่นี่ครับนี่ผมเอาโปรมือสี่เนี่ยตรงเนี้ยมันนี่กออยู่ลักษณะนี้ครับนี่ครับเห็นบ่
Okay.
นี่ครับ ลงไปสี่เลยพี่น้องนี่ครับ โอ้ บ่ชัดเนาะนี่ครับ นี่โอเค ก็ใส่เข้าไป ไม่ยากครับไม่ยากง่ายมากๆต่อไปเราก็เอาตัวนี้ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับมันจะมีเดือยก่อเห็นป่ะ นี่ครับเอาเดือยตัวนี้มาก่อใส่กับตัวนี้ครับนี่ ที่ผมสีนี่ เป็นมั่วๆเนาะพี่น้องเป็นมืดๆเนาะ ใส่ลงไปเลยครับปั๊บนั่นลงล็อกมันพอดี นะครับทีหลังมันทีหลังก๊อกลงล็อกลงล็อกครับ ครับ ตรวจสอบเบิ้งมันเด้งบ่นะครับ ครับ โอเค มาที่นี่ก็ใส่ชุดนี้ครับพี่น้องอุ้ย <laughs> เดี๋ยวสิเปลี่ยนใหม่ลืมไป <laughs> ตัวนี้เอาทิ้งเลยเนาะ ทิ้งเลย เปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับทีนี้ ของใหม่ครับมาเยี่ยมอ่องครับผม มาเยี่ยมอ่องเลยครับ นี่ครับแป๊ว เป็นไง ครับผม ใส่ลงไปครับ ตัวนี้มันสิมีเดือยด้านล่างครับผม นี่ครับเดือยนี่ ร่องนี่มันที่เป็นเขากับเดือยตัวนี้ ครับ นี่ครับครับแบบนี้ครับ นี่ที่ใส่ นี่สังเกตมาเลยครับนี่ตัวนี้ครับ ปั๊บนั่นเห็นป่ะ ลงพอดีเลย ครับมันพังมันเสียมากครับพี่น้องบ่ต้องไปหาสร้างนะครับเปลืองเงินครับเก็บเงินไปเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่า เฮาซ่อมได้เฮาต้องซ่อมเองครับผม ตนแลเป็นที่พึ่งของตนครับทีนี้ก็ใส่แหวนสนอกเข้าไป <laughs> เทียดบ่เป็นพระที <laughs> ตนแลพึ่งตนพนาวา <laughs> หมุนเข้าไปเลยครับทีนี้ เอาให้แน่นเลย <coughs> โอเค ครับทีนี้ ต่อไปครับต่อไป ต่อไปเขาก็หมุนเสียกเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวขอแนวกอก่อน ดึงมางี้ก่อน หลักการเดิมครับพี่น้อง ชุดสตาร์ทนี่นะมันจะต้องหมุนเข้าไปด้านขวาครับ ทดสอบสปริงก่อน ครับหมุนเข้าไปด้านขวาแบบนี้เด้อ หมุนไปน้ำเสียกกับหมุนเข้าไปน้ำตัวนี้กับหมุนน้ำครับหมุนไปพร้อมๆกันเลยนี่ครับหมุนแบบนี้ หมุนไปพร้อมๆกันเลยนี่ครับ เฮ็ดเลยไวๆก็ได้พี่น้องครับ ครับแบบนี้ เสียเข้าดึงไม้อุ้ย ดึงไม้สูตรก่อนจังสี่ก่อนก็ได้ครับ แบบนี้ นี่ครับ ผมสิบ่เอาตึงแห้งหรอกผมจะเอาประมาณนึงครับ <coughs> นี่ครับ เห็นบ่โอเคบ่ เฮาอย่าให้คันตึงหลายบ่ดีครับมันสิแพ้สปริงด้านในนะครับมันสิล่าไว้นะครับมันจะยืดไว้เว้าง่ายไปเว้าไทยเนาะ เอาพอประมาณนึงน่ะเอาแค่ว่าให้มันมีกำลังดึงเสียกลับได้แค่นี้ก็พอครับนี่ ครับ อุ้ยสะเทือน <laughs> อ่ะก็โอเคเรียบร้อยครับผมมีแค่นี้เองครับวิธีใส่ สปริงชุดลานสตาร์ทแบบ2ชั้นนะครับสำหรับไอ้เครื่องรุ่น 3800 นิวเวสที่เป็น 8000นะครับผมกับประมาณนี้ครับผมคลิปนี้นะ ครับผม พอดีครับพี่น้องบ่ตึงแห้งแล้วก็บ่ย้อนแห้งครับกำลังพอดีเลย ครับ ครับตึงไหลก็พอดีย้อนไหลก็พอดี เป็นอย่างผมถึงตรงเฮ็ดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงชุดสตาร์ท คืนอีกคลิปหนึ่งครับที่จริงๆผมลงคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะตัวนี้นะ คือว่ามี FC ท่านหนึงนะครับลูกค้าผมท่านหนึงนะเพิ่นสิส่งชุดสตาร์ทมาให้ผมซ่อมให้พะนะว่า ผมก็เลย โอ้ได้ไอเดียเฮ็ดคลิปอีกดีกว่าเฮ็ดซ้ำอีกดีกว่าเนาะ สิได้เข้าใจ คือว่าเขาบ่ต้องส่งให้ผมซ่อมดอกสามารถเฮ็ดได้ครับทำได้ทุกคนคันเบิ่งคลิปผมพยายามเบิ่งให้มันจบไหมครับ คันสปริงมันหลุดคลิปก่อนหน้านี้ผมก็สอนแนะนำวิธีการโค้ดสปริงเขา ก็เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้ คันสปริงมันหักก็เปลี่ยนใหม่ คลิปนี้ก็เป็นคลิปใส่สปริงใหม่นะครับ คันเดือตัวนี้มันพัง คลิปนี้ก็ ของใหม่กันครับก็เฮาก็ซื้อมาใส่แค่นั้นเองครับผมว่าที่อะไรวะนี่ อะไรมันก็เป็นรุ่น3800สมมุติว่าเฮาหาซื้ออะไรบ่ได้ก็ให้สร้างทาง Shopee หรือว่า Lazada หรือว่าตามเพจ Facebook อย่างต่างๆนะครับเขาก็มีขายเขาก็พิมพ์ว่าเป็นอะไรรุ่น3800ก็พิมพ์ไปจ้ะ พิมพ์ว่าชุดสปริง ชุดสปริงลานสตาร์ทรุ่น380 3800ไม่บอกไปบอกมาครับผม ครับเดี๋ยวคุณในชาญเดชครับ จังหวัดเลยครับผมสมมาไกลเติบนะครับคือว่าไปบ่ฮอดเทียนะครับไปนี่เลยตลอด <laughs> รอเล่นครับรอเล่นรอเล่น